สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมา ชม สมาชิกใหม่นะครับ เป็นหมูพุก นะครับหนูพุกใหญ่ นะครับก็ขอบคุณน้องป๊อกน้องเดี่ยวนะครับที่จัดหามาให้นะครับ ก็ รุ่นนี้พร้อม นะครับผสมพันธุ์เลยนะครับ อาหารก็ง่ายๆนะครับก็คือ เนี่ยก็คือเป็นต้นอ้อยนะครับก็ปลูกไว้ครับอาหารแทบไม่ต้องซื้อเลยนะครับแล้วก็มีน้ำให้เขา นะครับ ถ้าพูดถึงการเลี้ยงหนูพุกใหญ่เนี่ยช่วงนี้นะครับในตามธรรมชาติเนี่ยก็เริ่มหายากมากขึ้นนะครับแล้วก็ คนที่ไปจับตามท้องไร่ท้องนานะครับก็จะเริ่มหายาก มากขึ้นนะครับก็ทำให้ เกษตรกรนะครับบางส่วนนะครับเข้ามา นำ หนูพุกใหญ่นะครับ มา มาเลี้ยงนะครับแล้วก็เพื่อจำหน่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจำหน่ายพ่อแม่พันธุ์หรือว่าจะเป็นจำหน่าย หนูเนื้อนะครับก็สามารถทำได้นะครับแต่ดูแล้วเรื่องของการตลาดเนี่ยการทำหนูเนื้อนะครับ ตลาดจะดีกว่านะครับเพราะว่าอย่าง แค่เราบอกว่าเรามีหนูพุกใหญ่นะครับขาย เนื้อหนูพุกใหญ่เนี่ย ก็จะมีลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับก็ไม่พอส่งนะครับ ปัญหาอุปสรรคส่วนใหญ่ก็คือภาคการผลิตนะหรือว่าเจ้าของฟาร์มเองหรือของผู้เลี้ยงเองนะครับมีจำนวนหนูเนื้อ นะครับที่จะส่งให้ลูกค้าไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่าต้องเลี้ยงปริมาณเยอะๆนะครับแล้วก็ เวลาสั่งทีก็ปริมาณเยอะนะครับ นะครับก็มีหลายฟาร์มนะครับที่ประสบปัญหานี้นะครับต้องขยายแล้วก็ มีการดูแลนะนะครับ ในการรักษาความสะอาดนะครับอย่าง วงบ่อนี่ก็จะง่ายสุดนะ อืมก็พยายามพอ อาหารให้ชุดหนึ่งนะครับแล้วก็เก็บกวาดนะครับดูแลความสะอาด นะครับภายในบ่อนะครับเขาก็ขยายพันธุ์ นะครับขยายพันธุ์แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ย้ายลูกออกมานะครับวงบ่อหนึ่งนะครับ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็ยังไงท่านผู้ชมลอง อ่า อ่านำไปทดลองเลี้ยงดูนะครับอ่าอย่างน้อยเราก็ อ่าเลี้ยงไว้เป็นอาหารก่อนนะครับเมื่อ เรามีความชำนาญความเชี่ยวชาญแล้วนะครับแล้วมีประสบการณ์ในการเลี้ยงนะครับเราค่อยต่อยอดนะครับทำธุรกิจว่าเป็นเรื่องของการขายหนูเนื้อนะครับ แต่ถ้าว่าเป็นพ่อแม่พันธุ์นี่ก็คือเราต้องคัดสรรจริงๆนะครับ หนูเนื้อนะครับจะขายได้ง่ายกว่านะครับ ก็ เข้ามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ครับหากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับ เข้ามาแลกเปลี่ยนกันเยอะๆนะครับ ครับหากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ